เอ้ยมันหนีไปแล้วเหรอ
โอ้ยอยู่แถวนี้แหละผมว่าวิ่งไปไม่ได้ไกล
ชนรั้วก็ตายแล้วเนี่ย นี่กูมีอัดโว้ย โอ้ยเกือบตายอ๋อ
ตายเลยตายเลยตายเลยพี่
อ๋อ
โอ้ย
ทำไม
เอ๊ะมาแล้ว
ทำไมยิงอยู่คนเดียว นู่นตรงเนินเนินทาง ลงปูนหนด
อ๋อ
ดิกไรเดอร์เห็นแต่ไม่ยิง
ไม่เห็น
โอ้โห
เนินอะเนิน
มันยิงจากข้างบนยิงจากข้างบนมีด้วยข้างบนเขาอ่ะ
แหละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปุ๊บปุ๊บเลย อู้ อู้
อยู่ไหนวะบนเขาอ่ะ
เนินเขียวๆว่า
มีสองเนิน
มาแด่มาแด่มาแด่ มาแด่มาแด่
ไปทำเพื่อนเขาอ่ะ
ทั้งทั้งเอ็นอะ
อุ้ยเห็นแล้วพี่
เนินทั้งเอ็นอะ
มักส้มมักส้มมีตัวมักส้มมีตัวทีมมักส้มก้อนหิน ก้อนหินมักส้มพี่
หินไหนวะ
ก้อนหินก้อนหินมักส้มเลย มองไปเจอเลย เห็นแล้วนะเห็นแล้วใช่ไหม
ใช่ก้อนนั้นหรือเปล่า
โอ้ยหมวกไปไหน
หมวกแตกไปแล้ว
ตรงพี่ไม่เห็นว่าแบงค์
เฮ้ยตรงนี้มันจะอ้อมหลังมา
ให้มันเข้ามา
โดนไปนัดหนึ่ง มันโดนมันโดนมันโดนไปนัดหนึ่งหมวกสาม
ที่มันยิงเก็บเสียงมาเหรอ
ใช่ใช่
ใช่
ดูดูหลังให้
มองไม่เห็นเลยเห็นหมวกบ้างไหม
เอาแลกกันไหม
ที่มักส้มอ่ะที่มักส้มมีหมวกสาม
ปลาควายแล้วปลาควายแล้ว แหน่
ออกออกขวาออกขวาออกขวา ออกขวาไปไปตรงนี้ละ
ไอตัวไอไอตัวซ้ายตัวซ้ายระวังนะตัวซ้ายอ่ะ
ตัวซ้ายมันจะมาหล่อยเรา
โอ้ยเลือดกระเด็นเลย
ใครยิงวะ
มันโดนมันโดนมันโดน
คอโต้เหรอสุดยอดไปเลย
ใช่
อยู่หินใช่ไหมเห็นแล้วนะ
ใช่
โดนหนักนะน่ะจะล้มแล้วน่ะ
ถ้าถ้าวิ่งไปชาร์จก็ตายแล้วเนี่ยแหน่ โอ้ยตัวเป็นเนินมันบี้เราแล้ว
ไม่กล้าออกมาแล้ว โอ้
ฮะ
นี่
ตรงตรงไหนตรงมาส้มปะ
ตรงตรงหิน
ตรงมาส้มเหรอไม่ใช่เหรอ
ทำไมมันยิงสวนไม่ได้ล่ะ
พี่พี่พี่ ตรงตรงตรงมาส้มมีตัว
รักก่อนเทม
มาส้มมีตัวนะ
นี่
โอ้โห
มีอีกมีอีกมาส้ม
ตรงนั้นอยู่ในวงป่ะ
มันปาระเบิดปาระเบิดไปหาปาระเบิดมา
มีมีปาระเบิด
ก็ไม่เท่าไหร่เนี่ย
นี่
เอ๋
โอ้
เข้มแล้วแก
เทมมาบอกให้ด้วยเทม
ใส่ได้อันเดียว
มันเหลือทิศไหน
มีหมวกอีกป่ะ
เหลือทิศเหลือทิศสี่ศูนย์อ่ะยิงมาจากทิศสี่ศูนย์
ไม่เลย
มีหมวกอีกไหม
หมวกมีหมวกเกาะแตกหมวกหมวกหาย
โอ้โห
ต้องดูอีกตัวหนึ่ง โอ้ย ก็ซ่า
ไม่เอาสิจะเอาหมวก
ได้ไหมล่ะหมวก
ไม่มีหมวกหายไปเลย
ทิศสองสี่ศูนย์นะทิศสี่ศูนย์
หมวกหายเหมือนกัน สอง
โอ้
เมื่อไรจะ
ตัว
เมื่อไรจะเข้าวง
โอ้ย
ใครใครจะเข้าวง
ผมปาควันไว้ให้นะ
อย่า
ผมปาควันไว้ให้นะ
อือฮึ
เหลือนี่เลยทีมทีละ โอ้ยโอ้ยดุแล้วกัน เนี่ย
ถึงไม่มี
กระสุนสองร้อยกว่า
โอ้โห ใครไปเอารถตำรวจมาเนี่ย
เฮ้ย
นี่อัดไอ้นี่ไว้ป่ะอัด
เอ้ย
stream ไว้ป่ะ
อัดอัดไว้พี่
มาขอเต้นโชว์หน่อยแหน่
หรือสองตัวเหรอพี่ระวังบนหอคอยนะ
สวัสดีครับ
เวท
ว้า
ระเบิดหลุดมือ
เออใครปาระเบิดมาทั้งโห
โอ้ อยู่ด้านขวา
อ๋ออยู่ทางนู้น
อยู่ด้านขวา อยู่ด้านขวา อัดต้องยิงไว้ โอ้ยอยู่ด้านขวาโซเชียล ตายแล้วระเบิดอะ มาทุบสักที
อุ้ย
อ๋อ
อุ้ยใครยิงตูดผม
ยิงอยู่
<laughs>
โอ้โหตูดเป็นรูเลยเนี่ย เออวิ่งไปชุบไม่ตูด โดนขัดขวาง
มันป่าเลยนักหนาวะเนี่ย มองไม่เห็นเลย
อืม ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียว
เดียวเป็นกว่า ได้อ่านไปหรือเปล่า
ได้อัดไหมหรือเปล่า
อัดไว้อัดไว้
ตัวเดียวน่าจะไอหมวกอันนั้นป่ะ
มาดิครับ
อยู่ไหนวะ
อุ้ย
ฮะ
ไอ้ตัวเดียวมันอยู่ไหนวะ
หนึ่ง โดนไหมโดนไหม
อัดไว้หรือเปล่า มา เดี๋ยวจะพีเช่ ไหนล่ะดิกไรเดอร์ ดิกไรเดอร์ โอ้ดิกไรเดอร์กล้องไม่หันมาทางนี้เลย
อ้าวไปชาร์จไง
โดนอีกแล้ว
อยู่ตรงไหน
ข้างล่างเดี๋ยวละยิงสิ ยิงไปสิ ยิง
อยู่ตรงรั้วอยู่ตรงรั้ว
ยังอีก ยังอีกยัง
ติดรั้วอยู่ติดรั้ว
ยังอีก
อยู่ติดรั้วอยู่ติดรั้ว
เอากระทะไหม กระทะ โอ้โห เซ็งว่ะ เอากระทะ
โดนยิงลงกันเลยจะเอากระทะเหรอ
ไม่ขี้เอดเลย
กลายเป็นหนึ่งลุมสี่แล้วพี่